ก่อนดูคุยแซ่บ Show
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ตามนั้นเลยค่ะกริ๊ง
ง่ายมากเลยเนาะ
ง่ายค่ะ
อืม
แต่ว่าจะบอกว่าสาวคนนี้ค่ะ มานั่งคุยกับเราเจอกันไม่รู้กี่ปีผ่านไปโอ้โหจะพูดว่าหลายสิบปีก็จะเกรงใจนะผ่านไปนานหลายปี เธอก็ยังสวยไม่มีแผ่วจริงๆจำได้ไหมคะฉายาจอมเลื้อย
อ่าใช่
จอมเลื้อย <laughs> ตอนนี้ผ่านไปกี่ปีเธอยังเลื้อยสวยเหมือนเดิม ตอนนี้สวยขึ้นกว่าเดิมด้วยพี่เอิร์กสวัสดี
พี่
สวัสดี
ค่
เอิร์กสวัสดี
ค่
ะ
ค่ะไหนขอขอท่า
ะ สวัสดีค่ะ
นี่ดูสิ
ประจำพี่เอิร์กที่หนูอะดูพี่เอิร์กมาตลอด
ถ้าเลื้อยเหรอ ตอนคือจะบอกว่าอะไรไหมตอนนั้นมันอายุเลขสามตอนนี้มันอายุเลขห้านะเออ
โอ้
มันจะมาเลื้อยแบบเดิมเลยก็ได้
ย
แต่ก็ได้อยู่นะ
อะก็พอได้อยู่ได้อยู่
แต่พี่เหมือนเดิมมากจริงๆ
เป็นคนดูแล
อืม
เป็นคนดูแลตัวเองทั้งหน้าทั้งหุ่นทั้งรูปร่างกินเกินระมัดระวัง แต่เบนเชื่อไหมจริง
ค่ะ
ๆ แล้วอะหน้าก็ดูแลได้นะ รูปร่างก็ดูแลได้นะแต่ด้วยวัย
ค่ะ
ห้าสิบสาม ตอนเนี้ย
เอ้ยสามสิบห้าหรือเปล่า
อ่า
อันแน่
สามสิบห้าหรือเปล่าพี่เอิร์ก
สิ่ง เชื่อไหมบูมสิ่งหนึ่งที่เราพยายามดูแลตลอดแต่มันดูแลไม่ได้
ค่ะ
คือหัวคือผม
โอ้ ทำไมอ่ะ
โอ้จริง
จริงๆ
เพราะว่าเนี่ย
มันร่วง
อันเนี้ยสามห้าจริง เริ่มแล้ว
เริ่มไป
โอ
เริ่มไป
เริ่ม้ร่วงแล้ว
มันร่วง
จะบอกว่าหลายคนบ่นว่าไอ้ปัญหาผมร่วงผมบางหัวล้านเนี่ยมันมีแต่ในผู้ชายไม่ใช่นะคะ
อืม
ผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงเนี่ยเวลาผมบางคือเออว่าผู้หญิงกลัวสุดเพราะมันจะดูแก่
จริง
คือหน้าจะเด็กแค่ไหนแต่หัวล้านนี่คือแก่เลยทันที
โอ้ย จริง
แล้วอาจจะด้วยวัยเราด้วยอายุเราด้วยฮอร์โมนเราที่มันเปลี่ยนเราทำผมเยอะอะไรก็ตาม เออ มันร่วงจริง ๆ เชื่อไหมตอนแรกไม่ได้สังเกต
อืม ค่ะ
แต่ว่าเราอะเริ่มสังเกตจากตอนที่แม่บ้านที่บ้านเริ่มมาทัก บอกว่าคุณเอิร์กทำไมช่วงนี้แพ้อะไรหรือเปล่าคะ เพราะเขาเห็นผมดำมากเลยเยอะมากอัดแน่นอยู่ที่ไอ้รูน้ำในห้องน้ำเรา
อ๋อตรงท่อน้ำโอ้ย
เออ แล้วพอเรากลับมาสังเกต เออจริง หวีปุ๊บเนี่ยเชื่อไหมคะสางผมหวีผม ผมติดมาตามหวีเต็มเลยอะแล้วเวลาเอามือจับเอามือสางก็แบบโอ้ยผมร่วงมาเยอะมาก
อื ม ค่ะ
ก้มดูแสกตัวเองเนี่ยเหมือนในรูป เฮ้ย นี่แสกฉันเหรอทำไมมัน้ดูแบบกว้าง
โอ
อ่า
หัวมันจะหัวเกือบจะล้านอยู่แล้ว
แสกห่างมาก
ค่ะ
จริง ๆ คือตอนช่วงนั้นช่วงที่มีปัญหาเชื่อไหมบูม พี่ไม่ไปไหนมาไหนพี่ไม่ขึ้นบันไดเลื่อนนะ พี่ใช้ลิฟต์อย่างเดียวกลัวคนเห็นหัวไง
อ่ะ โ
อ๋
เออ
ถ
อ
<laughs> ขนาดนั้นแล้วก็พอช่วงที่เราเป็นโควิด มันก็เหมือนเป็นอาการจากลองโควิดด้วยแหละเราก็เห็นเลยว่า
อ่า
เฮ้ยผมเรามันเริ่มแบบเริ่มเริ่มร่วงนี่นี่นี่มีตัวอย่างมาให้ดูนี่ตอนนั้นเนี่ยคือเก็บมาให้ดูเลยนะเนี่ยผมที่ติดอยู่ที่หวีหวีทีเดียวนะคุณผู้ชมเยอะขนาดนี้
ร่วงเยอะ โอ้โห โอ
เพราะฉะนั้นแบบตายแล้วไม่ได้แล้วฉันต้องทำอะไรบางอย่าง
้
เริ่มจากการเปลี่ยนแชมพู ปรากฏว่า
ค่ะ
เอ๊ะ มันก็ไม่ได้ดีขึ้นไม่ได้ผมไม่ได้ขึ้นเลยสังเกต
อืม
บังเอิญไปเจอใน Facebook เจอรุ่นน้องคนหนึ่งชื่อน้องกอล์ฟแล้วเขาเขียนแบบแคปชั่นว่าอายุน้อยร้อยล้าน
ค่ะ
เราก็เฮ้ยเข้าไปดู
อ่ะ
นึกว่าเขารวย อ๋อเปล่าไม่ใช่เขาบอกว่าเขาหัวล้าน
อ่
เอา
<laughs> คือแล้วเขาก็เล่าว่าเขาเนี่ยผมร่วงจากกรรมพันธุ์
า
อ๋อ
ค่ะ แล้วเขาก็ทำมาหลายวิธีนะ กินยาเขาก็กิน แต่พอกินยามันมี side effect ไงคุณผู้ชมคือกลายเป็นว่าเสื่อมสมรรถภาพทางเพศอ่าไม่ work อีก
อืม เอา
คราวนี้ไปทำอะไร จ่ายไป สองแสนห้าหมื่น นางไปปลูกผม
อ๋อ
ก็ไม่ขึ้น แต่ทุกวันนี้พอมาดูรูปอีกที เอ้ยตายแล้วทำไมเปลี่ยนคนไปเลย ดูเด็กไปเลยผมเขาดกผมเขาหนาขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ดูแบบฟูเนี่ยอายุเลขสี่นะ
อื
เราเลยเราเลยเข้าไปถามก๊อฟไปทำอะไรมา
ม
เขาก็เลยเล่าให้ฟังค่ะ ว่าเขาใช้สเปรย์ตัวนี้นั่นก็คือ The Oriental Spray เป็นส
อ
ค่ะ
เปรย์ที่เขาทำขึ้นมาเอง
า
คือเผอิญเขามีเพื่อนเป็นเภสัช
ค่ะ
เขาก็เลยคิดค้น The Oriental Spray เป็นเสมือนการปลูกผมแบบธรรมชาตินะคุณ
อ
อ
ผู้ชม
า
า
ซึ่งอันเนี้ยมันใช้ง่ายมากเลย มันใช้แค่อะไรรู้ป่ะ
ค่ะ
ฉีดคุณผู้ชมขานี่ฉีดอย่างนี้ให้เห็นนี่ให้เห็นละอองอย่างนี้เลย ฉีดเช้า ฉีดเย็น ตรงไหนที่มันรู้สึกว่าแสกเยอะ ตรงไหนที่มันรู้สึกกว้างลึกเข้าไปคุณก็ฉีดเข้าไปตรงจุดนั้นเลย
ค่ะ
สระผมก็ฉีด ไม่สระก็ฉีดฉีดได้หมดฉีดวันละสองรอบนะ
อืม ค่ะ
แล้วกลิ่นดีได้กลิ่นไหมคือกลิ่นมันไม่แก่ เรากลัวอย่างหนึ่งนะไอ้สเปรย์แบบนี้ฉีดแล้วแบบกลิ่นแก่เราก็ไม่เอาใช่ไหมนี่กลิ่นธรรมชาติค่ะแล้วไม่เหนียวไม่เหนอะไม่หนะไม่คัน
ค่ะ อา <chuckles> ใช่ อืม ค่ะ
ไม่มันไม่เป็นรังแค
อา
ตอนแรกพอเขาบอกว่าเขาใช้อันนี้ก็แอบนิดนึงอ่ะคือพี่เป็นคนที่จะใช้อะไรต้องดู
เลือกเยอะอ่ะหนูพูดให้เลยเลือกเยอะมาก
เลือก จริงต้องศึกษาใช่ไหมผมเราอะไรเรากลัว
เลือกเยอะ
เออ
มันร่วงหนักกว่าเดิม ก็เลยส่งไปถามเพื่อนที่เขาเป็นเภสัชเขาคิดค้นพวกนี้เขาบอกว่าอุ๊ยตัวนี้ส่วนผสมดีมีประโยชน์ทุกตัวไม่ว่าจะเป็นพวก
เออ ค่ะ อืม
zinc วิตามิน บี ห้า ไบโอตินหรือว่า sandalwood เขาบอ
ค่ะ
ค่ะ
กว่าสิส่วนผสมพวกนี้มันช่วยเลยนะคุณผู้ชมลดผมร่วงกระตุ้นให้ผมหนาขึ้นแล้วมันก็สร้างผมใหม่ให้เราอ่าพอเพื่อน
อืม ค่ะ อืม
confirm มาแม่ใช้เลยจ้ะใช้เช้าใช้เย็นใช้ตลอดสระผมก็ใช้ไม่สระผมก็ใช้แล้วก็สังเกตไม่ได้ใช้อย่างเดียวนะคะเบนซ์พี่สังเกตด้วยว่ามัน
เออ อา ค่ะ
work ไหมตื่นนอนมาปุ๊บเนี่ยพี่ยังไม่ลุกนะพี่มองที่หมอนที่ที่นอนก่อนเพราะว่าถ้าผมร่วงง่ายๆเนี่ย
อา
ติดเลย
ผมมันจะติดใช่
เออ
แค่ตะแคงหัวปุ๊บ
ติดเลย
เหมือนเหมือนเหมือน
เออจริง
<laughs> จริง
รากผมอะเสียดสีกับผ้าปู
ไป
อ่า
พรึบ
เลย
แต่นี่
ติด
เออ
คือเราสังเกตเลยว่าเอ้ยไม่มีติดสระ
เลย
อืม
ผมไปดูที่รูน้ำเอ้ยมันก็มีร่วงนะแต่มันน้อยลงมากมันเป็น
ค่ะ
ค่ะ
ธรรมชาติแล้วเราสังเกตว่าพอเวลาเราสางผมหวีผมหรือเราสะบัดผมหรือเราเดินผมมันไม่ได้ร่วงตาม
ค่ะ
มั่นใจนะคะ
พื้นใช่
เออ
ตอนนี้เนี่ยคือกลายเป็นว่าเรารู้สึกเลยว่าพอผมเราหนาขึ้น
ค่ะ
แม้จะอายุเลขห้าแต่เราก็ยังดูเด็ก
อา
ค่ะ
แล้วทำพอใช้ต่อเนื่องนะคุณผู้ชมขาเอิร์กสังเกตเลยนะเอิร์กใช้ไปสองอาทิตย์เริ่มเห็นว่ามันมีอะไรรู้ป่ะมันมีพวกลูกผมเล็กๆอ่าลูกผมที่มันเริ่มขึ้นตามไรผมตามกรอบหน้าของเราเนี่ยมันจะเป็นเส้นเล็กๆเส้นสั้นๆขึ้นมาคือแบบอุ๊ยด้วยวัยขนาดนี้ผมไม่ได้ขึ้นง่ายแล้วนะคะต้องยอมรับอย่างนี้แต่พอสเปรย์ตัวนี้ช่วย
ค่ะ อา ค่ะ อื ม ๆ ค่ะ ค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้ที่เคยมีปัญหาเชื่อไหมแสกอ่ะจะใหญ่มากแสืกเนี่ยนะเอานิ้ววางไปสามนิ้วยังแทบจะปิดไม่มิดแต่ตอนนี้นี่เอานิ้วเดียวให้ดูก็จะเห็นเลยว่าเห็นไหมมันก็
อ ม โอ๊ยแทบจะ
เอ
มองแทบจะไม่เห็น
มันชิด
อ
แสก
กันแล้วอืม
คุณผู้ชมคะอย่าปล่อยให้ตัวเองดูแก่ ใครก็ตามนะที่มีปัญหาพวกผมร่วงผมบางหัวล้าน จากสารเคมี จากคุณแพ้แชมพู หรือจากเพราะคุณทำสีเยอะ คุณทำอะไรอะเขาเรียกว่าดัดเดิดอะไรเยอะแยะมากมาย
ม้วนค่ะ
แล้วคุณก็ดูแก่ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงนะคะ เอิร์กแนะนำเลย ถ้าอยากหน้าเด็กอยากดูดีขึ้น คุณต้องใช้ตัวนี้ The Oriental Spray กดด่วน ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด แปด ห้า สี่ สี่ ย้ำนะ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด แปด ห้า สี่ สี่ หรือ ไลน์ ค่ะ แอท ไซน์ ดี ซี เก้าเก้า ฟังดีๆ โปรวันนี้แซ่บมาก แซ่บจริงๆ ปกติ หนึ่ง ขวดราคาคือเกือบ สองพัน บาทแต่วันนี้ลดให้เลยเหลือ
อา
แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท
อุ๊ย
แล้วยังไม่หมดนะ ใครโทรเข้ามาทัน แปดสิบเก้า สายแรก เอิร์กจะให้แบบแถมฟรีไปอีก หนึ่ง ขวดเป็นหนึ่งแถม
อุ้ยเลิศ
หนึ่ง
ค่ะ
หนึ่ง แถม หนึ่ง คือ สอง ขวดแล้วนะ
ค่ะ
อ่าแต่วันนี้บอกแล้วต้องแซ่บมาครั้งนี้มีครั้งนี้ครั้งเดียว รายการนี้รายการเดียวตอนนี้ตอนเดียวเท่านั้น
อุ๊ย
เอิร์กจะฟรีไปอีก หนึ่ง ขวด
อุ๊ย
ดังนั้นพูดง่ายๆ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าใครกดเข้ามาทันตอนนี้คุณได้ไปเลย สาม ขวดสาม
โอ้
ชิ้นด้านหน้าที่เห็นทั้งหมดนะคะ
อุ๊ย
ปกตินี่ หกพันนะ
ไม่จะบอกว่าคราวก่อนพี่อู๋มาไม่ได้เท่านี้
ค่ะ ใช
อันนั้นมัน
เลย
่
อันนั้นมันอุนี่เอิร์กค่ะ
ว้า ยมีข่มกันด้วยอะ
เพราะฉะนั้นเอิร์กมาต้องราคาแซ่บกว่าใครๆ
เออ
แล้ววันนี้วันเดียวรายการนี้รายการเดียว สาม ขวดในราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด แปด ห้า สี่ สี่ ค่ะ หรือ ไลน์ แอท ดี ซี เก้าเก้า อยากจะให้ดูตัวอย่างหลายคนบอกว่า
นี่
อุ๊ย อายุเยอะแล้ว มันจะขึ้นเหรอ คนนี้ป้าแดง
ค่ะ
ป้าแดงนี่คืออายุ หกสิบ แล้วนะ คนอายุหกสิบ
อืม
แน่นอนเขาต้องทำอะไรคะ เขาทำสีผมบ่อยเพราะผมเขางอ่กใช่ไหม
ใช ใช่ค่ะ
พอทำบ่อยๆมันก็ร่วง แต่พอหลังจากที่ใช้สเปรย์เข้าไปปุ๊บ
อืม
ตอนนี้ผมหนา ผมดกดำขึ้น
เฮ้
กลายเป็นว่าตอนนี้ทำสีอะไรก็ได้
ย ดูสาวเลยเออ
ผมมันแข็งแรงขึ้นด้วยนะคะนี่
ค่ะ
แล้วคนนี้ใครรู้ป่ะ คนนี้น้องทิพย์สาวออฟฟิศดูแสกสิ แสกเกือบจะถึงท้ายทอยอยู่แล้วนะ
โอ้โฮ ค่ะ
คือเครียดไง ทำงานออฟฟิศก็เลยเครียดแต่พอหลังจากที่ได้ใช้สเปรย์ปุ๊บ
เนาะอืม อืม
เห็นเป็นไงคะหน้าเด็กไปเลยเพราะผมดูหนาขึ้นดังนั้นคุณผู้ชมค่ะ
หน้าเด็กเลย อา
อย่าลังเลที่จะใช้ เอออยากจะบอกคุณผู้ชมว่าเอิร์กเนี่ยไม่เกี่ยงว่าของถูกหรือของแพงนะ แต่สิ่งเดียวที่เอิร์กพิจารณาอย่างจริงจัง นั่นคือคุณภาพ
อืม
อะไรที่ดีเอิร์กถึงจะเลือกใช้
ค่ะ
ดังนั้นคุณผู้ชมมั่นใจแล้วใช้ตามเอิร์กได้เลยค่ะ The Oriental Spray กดด่วนๆ แปดสิบเก้า สายตอนนี้สายกำลังวิ่งอยู่นะคุณผู้ชมศูนย์สอง
โอ๊ย จะหมดแล้วนะ
หนึ่ง ศูนย์แปด แปด ห้า สี่ สี่ หรือ ไลน์ แอท ดี ซี เก้าเก้า เอิร์กให้ สาม ขวดนะ เกือบ หกพัน แต่จ่ายแค่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ค่ะ
อ่ะ ให้ดูผู้ชายอีกคนลุงศักดิ์ลุงศักดิ์นี่ก็คือผมร่วงจนเป็นตัว เอ็ม ผู้ชายเวลาหัวล้านมันจะเป็นอย่างเงี้ย
โอ
คือมันจะล้านเข้าไปที่แสกเห็นป่ะอ่า
้ เข้าไปข้างในค่ะ
แต่พอลุงศักดิ์ใช้สเปรย์เป็นไงคะ
นีๆ
เหมือน่พี่เลยผมหนาผมดกดำขึ้นมา
เท่มาก
เพราะฉะนั้นใครก็ตามค่ะ
อื้อฮือ
ไม่ว่าคุณจะร่วงจากกรรมพันธุ์ คุณจะร่วงจากสารเคมีหรือจากแชมพูหรือหัวล้านจากอะไรก็ตามลองมาแล้วทุกกรณี
ค่ะ
เปลี่ยนแชมพูปลูกผมอะไรไม่ดีขึ้นใช้ตัวนี้ค่ะ The Oriental Spray กดด่วนเลยนะคุณผู้ชม
อืม
ศู สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด แปด ห้า สี่ สี่ หรือ ไลน์ แอท ดี ซี เก้าเก้า โอ้โห คุณผู้ชมขาไลน์กำลังเด้งอยู่เลย ซูมเข้ามาได้นี่ไลน์วิ่ง
บอกว่าไม่พอแล้ว
ดี ซี เก้าเก้า นะคะ
ไม่พอ
ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด เดี๋ยวดูไลน์ดูไลน์นี่สดเลยนะ หนึ่ง ศูนย์ แปด แปด ห้า สี่ สี่ แปดสิบเก้า สายเอิร์กให้ สาม ขวดไปในราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า
มันหมด
คือราคาดีมาก แล้วมีวันนี้วันเดียวรายการนี้รายการเดียวตอนนี้ตอนเดียวเท่านั้น แปดสิบเก้า สายหมดยังหมดยัง
หมดแล้ว
ไม่อ่ะหมดแล้ว
หมดแล้ว
เอางี้เพิ่มให้เลยแปดสาย
อ้ายใจร้ายเอาสักสองร้อยไม่ได้หรอ
อุ้ยสองร้อยไม่ได้นี่นี่สามขวดปกติเกือบหกพันค่ะเบน
หนูเชื่อว่าคนต้องกด
เอางี้
สองร้อยเนี่ย
อ่ะเอางี้เอางี้รักษาน้ำใจให้เพิ่มก็ได้ให้เพิ่มอีกห้าสิบสายห้าสิบสายกดด่วนนะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด แปด ห้า สี่ สี่ หรือไลน์มานะคุณผู้ชมไลน์วิ่งตลอดเลยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยไลน์มา แอท ดี ซี เก้าเก้า แปดเก้าเก้า วันนี้วันเดียวคุณได้ไปถึง สาม ขวด หกพัน ไม่ต้องจ่ายจ่าย แปดเก้าเก้า ค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด แปด ห้า สี่ สี่ ผมร่วงผมบางหัวล้านได้หมด
เลยขอบคุณพี่เอิร์กนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อยากดูเด็กแบบนี้ก็โทรไปได้เลยนะคะ ช่วงหน้าดีกว่าค่ะ
เออช่วงหน้าเป็นไงคุณ
วางขวดนมแล้ว แต่จะมาจับไมค์อีกครั้งหนึ่งนะคะกับพี่เต้นั่นเองค่ะใครเป็นแฟนคลับห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ
ดูคุยแซ่บshow จบแล้วนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่ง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